สวัสดีครับผมวันนี้มาเล่นเกม Racing Master กำลังฮิตเลยนะครับช่วงนี้ เปิด TikTok กันก็เจอนะครับ แต่ไม่รู้ว่าใครเจอหรือเปล่านะผมเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ค่าความสุขนะ มีอะไรตั้งไว้เนี่ย ไม่รู้ว่าตั้งอะไรบ้างเอาอันนี้เลย โอ้มาทำอะไรเต็มเลย ชนเลยชนเลยนอนขวางทาง บีบใจยังไงเนี่ย ทำอะไรเต็มเลย เราอยู่ตรงนี้ คนอยู่เต็มเลย แข่งรถดีกว่า ทำไมมัน วิ่งนี่น้อยจัง ทำไมเล่นมันมันวิ่งนี่เยอะกว่านี้ วิ่งนี่หกสิบเอง รู้ว่าขอล็อกประเทศไว้ เราไปแข่งดีกว่านะครับผม ต้องไปเปลี่ยนหน้าตาซะแล้วหน้าตาดูเศร้าหมองไปหน่อย อ่าเฮ้ยเต้นโชว์ซะงั้น อันนี้คืออะไรเนี่ยคู่แข่งทั้งหมดเหรอ โอ้มีสามมีแปดคน เส้นทาง อ้อมประเทศ โอ้รถแบบนี้ซะด้วย แล้วรถเราคันไหนเนี่ย คันสีแดง โอ้สู้ได้ไหมเนี่ย โอ้โหโคตรช้าเลย ทำไมเราช้าอย่างนี้ บีบปุ๊บเสียความเร็วเลยฮะ ติดล้อได้ไหมเนี่ย กดชิปคอนโทรลไม่ขยื่นสักนิดครับ
Go a bit faster. We can do it.
เลี้ยวยากด้วยฮะ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
Keep your cool. Focus on the race.
โอ้โหกว่าจะเลี้ยวได้ เฮ้ยกว่าจะเลี้ยวได้กว่าจะเลี้ยวได้เลี้ยวให้หน่อยเลี้ยวให้หน่อย
Stay focused on the track and keep it up.
ดีปุ๊บช้าเลย รถรุ่นอะไรวะเนี่ย
You missed the window.
ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆ
Pull the handbrake a bit earlier.
ดิฟทีนี้ออกถนนอย่างเดียวครับ
Stay calm and control the drift angle.
น่าน่าน่า อ่า เลี้ยวให้หน่อยเถอะเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยเลี้ยวให้หน่อยโอ้โห มันจะโค้งได้แต่ละโค้งครับผม ใกล้เนี่ย เลี้ยวใกล้ๆ อืม กว่าจะเข้าเส้นชัยได้ คานมากว่าจะเกือบจะถึง แข่งอีกรอบนึงครับผม โอ้สาวสวย โอ้มีหมวกน็อกด้วย หมวกกันน็อกนะหมวกกันน็อกเนี่ยว่ะ เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดหนึ่งร้อย สวัสดีครับ ปิดไมค์ขนาดนี้ ทำไมมาถึงเราล่ะครับ
Pull the handbrake when you touch the reference point.
น่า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  น่าโอ้
Your speed is picking up.
เสียงรถนะครับเสียง
This is the way.
จัดไปผมจัดไปจังหวะนี้ ไปเร็ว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 
Time the best moment to pull the handbrake. Don't miss it.
เฮ้ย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 โอ้โหโค้ง นี่ครึ่งทาง ครึ่งทางครึ่งทางครึ่งทาง
At this pace, we'll overtake him soon.
ไปเรื่อยไปแล้วไปแล้วไปเรื่อยผมโอ้โห อืม โอ้โหดีฟมั่วๆครับผมดีฟมั่วๆ โอ้ย เลี้ยวยากมากแบบนี้ รู้ว่าต้องตั้งค่าตรงไหน รู้ว่ามันออกแบบมาให้เลี้ยวช้าอยู่แล้ว
Remember to pull the handbrake ahead of time. Avoid being too late.
รีบไม่เป็นด้วยครับเนี่ย อีก สองเปอร์เซ็นต์ เข้าเส้นชัยไปแล้วครับผม ไม่น่าเชื่อว่ายังจะเข้าเส้นชัยได้อยู่